ผมหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับ ก็ได้พาพี่น้อง มากินข้าว อยู่ป่ามัน ครับผม นะครับเมื่อนี้ก็มี ทอดหมูนะครับ ที่แม่บ้านผมเป็นคนทอด มื้อเช้านี้ครับผม นะครับทางเฒ่าแก่เพิ่นก็ กองอยู่เด้ อยู่เด้เป็นเรื่องหยัง เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วยไหม นะครับข้าวกล่องนะครับสองกล่องแต่ผมกลับมากิน นะครับบ่ทอฝีมือ ภรรยาของผมนะครับ ที่ทอด
Oh my
หมู
god.
แดดเดียวป่ะมันแดดเดียวป่ะ นะครับมากินน้ำกันครับพี่น้องครับ
Okay.
นี่พี่น้องผมมาเฮ็ดงานน้ำกันกับประมาณ ทั้งหมด20คนนะครับเนาะ
แขนก็สาหัสตอนนี้
แดดกะฮ้อน บ่มีลมบ่มีแรงหยังเลย นี่เขาแก้เพิ่งเลี้ยงหยัง น้ำเก๊กฮวยนะครับ หนึ่งแก้วนะครับคนละแก้วนะครับพี่น้องครับ มาเฮ็ดงานไต้หวันนำกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ อยู่หน้านี่เด้อครับอยู่หน้าจอของผมเลย สนใจติดต่อทาง Facebook หนุ่มบึงกาฬบ้านเฮาก็ได้ครับผมติดต่อมาหาผมก็ได้ หรือจะ add ไลน์ ก็ได้ครับ
Okay.
นะครับเพิ่นก็เลี้ยงเขายามมื้อเที่ยง ยามแลงเฮาเฮ็ดกินเองเด้อ ถ้าเฮ็ดงานรายวันเพิ่นจะเลี้ยงเขายามมื้อเที่ยงครับผม ถ้าเฮ็ดงานเหมา เฮาต้องเฮ็ดกับข้าวไปกินเองครับ ทั้งเช้าทั้งเที่ยงทั้งแลงแลงนี่เฮากลับมากินบ้านล่ะ แซ่บครับผมแซ่บ แซ่บพี่น้องครับ ข้าวเหนียว นึ่งมื้อเช้านี่ นะครับนะ ครับคลิปนี้ผมก็เอา ความไร้สาระของผมมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ แล้วก็ ข่าวดีๆนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับเฒ่าแก่ผมต้องการคนงานหลายเติบพี่น้อง ถ้าสนใจก็ทักมานะครับหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับ หรือ add ไลน์ นะครับ ตามที่ผมเอาไว้หน้า โปรไฟล์ของผมนะครับ หน้าคลิปนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่กับความไร้สาระของผมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ